จากน้ำตาล เราก็ซื้อมาจากโรงงานน้ำตาล เราก็เอามาไว้เป็นหัวเชื้อผสมกับ
สวัสดีครับ การต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก ในการซื้อปุ๋ยเพื่อบำรุงพืชผลทางการเกษตร และยังต้องกังวลเรื่องของสารพิษต่างๆ ทำให้เกิดกลุ่มผลิตปุ๋ยชีวภาพขึ้น เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการใช้ปุ๋ยในการทำการเกษตรครับ
อุดมทรัพย์มันมีพื้นที่ เป็นบางส่วนบางส่วน อ่าส่วนหนึ่งจะเป็นดินทรายส่วนหนึ่งเป็นดินเหนียวส่วนหนึ่งก็จะเป็นดินลูกรัง อ่าแต่แต่ละพื้นที่ในของอุดมทรัพย์เนี่ย มันส่วนใหญ่เราใช้ปุ๋ย ปุ๋ยเคมีมากกว่าแล้วที่นี่ ทางเกษตรอำเภอเล็งเห็นว่า เราจะทำยังไงถึงจะมีอ่า โรงปุ๋ยก็ที่เริ่มตั้งกันมา ตั้งกันมาก็ว่าจะทำไงก็ของงบประมาณ จาก อ่าอบตมั่งอยู่ดีมีสุขมั่ง ก็เลยมาทำโรงปุ๋ยพอตั้งได้แล้วเราก็ หาสมาชิกในในในสมาชิกมาประชุมกัน พอมาประชุมกันเสร็จ เราก็ตั้งอขอทำโครงการขอไปทางที่อบต อบตก็มาสร้างโรงเรียนให้ สร้างโรงตาก สร้างโรงตากก็ขออยู่ดีมีสุขไปซื้ออ่า อ่าอุปกรณ์ชนิดว่าเป็นพวก เครื่องเครื่องปั่นเครื่องบดเครื่องอัด เราก็มาเริ่มทำ แล้วก็ต่อมาเราก็ไปฝึกฝนหรือไป อ่า อะไรไปหาประสบการณ์ไปดูการตามที่เขาทำที่ที่เขาทำว่าที่เขาทำปุ๋ยเป็นยังไงต่อมาห้าหนึ่งปีห้าหนึ่งเราก็ มาผลิตผลิตก็ได้ผล พอเราได้ผลเราก็ให้ ชาวบ้านเอาไปใช้ อ่าเราเอาไปใช้ก็ได้ผลดี ได้ผลดีด้วย เนี่ยเราปลูกปลูกข้าวโพดมันก็งามปลูกอะไรมันก็งาม อ่าพื้นที่ของเราในตำบลอุดมทรัพย์ในส่วนหนึ่งเราต้องปรับปรุง อ่าให้ให้ได้ดีที่สุดครับอ่าปุ๋ยปุ๋ยหมักเนี่ยปุ๋ยเอปุ๋ยอัดเม็ดนี่เราก็ เอามาหมักก่อนครับเราก็เอามา หมัก เอามาหมักกับอ่าพวกลำอ่อนอ่าพวกน้ำหมักของเราเนี่ยเอามาหมักแต่ ขี้วัวหนึ่งตันกับ กากน้ำตาลเอามาผสม แล้วเราก็มาหมักหมัก หมักให้มันมันมันจุลินทรีย์อะไรมันเพิ่มมันได้มันได้มันได้ที่แล้วเราก็มาปั่น มาปั่นปั่นเสร็จแล้วเรามา มาไอ้ทำอัดเม็ดก็ใส่มัน ใส่มันใส่ข้าวได้ครับคือคือพื้นที่ของเราใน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 โซนเนี่ยครับมันจะเป็นดินทรายดินทรายเราก็ไปปรับ แต่ดินเหนียวก็ดีมันก็ไปใส่ได้มันก็ลด ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะครับลดเช่นว่า เมื่อก่อนนี่ปุ๋ยราคากระสอบละพันแต่ของเราขายแค่สองร้อยสามร้อย มันก็ได้ทุนได้เยอะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกยี่สิบสองคนครับก็มีส่วนร่วมการ ขยาย ขยายเครือข่ายครับขยายเครือข่ายว่าเออโรงปุ๋ยเรามีปุ๋ยนะ ก็ขยายว่าให้ให้เรามา มาซื้อปุ๋ยแล้วเขาก็เอาไปใช้มันก็ได้ผลดีครับไม่ไม่ไม่เสียเงินไปให้กับ โรงงานปุ๋ยมากครับก็คือชุมชนได้ได้ประโยชน์ตรงนี้ครับเพราะว่าเราได้ราคาถูกแต่ได้ปุ๋ยดีเราไปใช้ ก็เอาไปแจก แจกให้ให้ใช้ก่อนครับเอาไปแจกให้ให้ทดลองดูก่อนใส่ต้นไม้ดูก่อน คือเวลามีอบต.เคลื่อนที่ หรือว่ามี ประชุมใหญ่ๆก็เอาไปให้ดูว่าเออนี่โรงงานปุ๋ยเราทำเราทำปุ๋ยนะเอาลองเอาไปใช้ดูไป ใส่ต้นไม้ดู คือคือของอบต.เราทำ คงมีงบประมาณจากอบต.เราทำมาตรงเนี้ย ขอให้ชาวบ้านเอาไปใช้ดูก่อนเขาก็เอาไปใช้ เขาก็บอกว่าใช้ได้ดีครับครับผมอยากให้ชุมชนในในในชุมชนหรือในตำบลเราและนอกจากตำบลอื่นเขาเขาจะมา มาใช้ของเราก็ได้ครับแต่ทีเนี้ย สุขภาพก็ดีเรา ใส่ปุ๋ยตัวนี้ไป เราจะปลูกอะไรก็ดีแล้วที่มันเราไม่มีสารเคมีมันก็ทำจะปลูกผักเราก็ใช้ปุ๋ยตัวนี้ คือชุมชนของเราเนี่ยได้ผลประโยชน์มากมายเลยครับ คือไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยไกลแล้วราคาที่ถูก แล้วไอ้เราจะไปใส่อะไรก็งาม
การใช้วัตถุดิบที่มีในพื้นที่สร้างประโยชน์แก่อาชีพหลักนั้น จะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ครับ